สวัสดีครับพี่น้องไป
ป้าป๋องอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ป้าป๋อง
ก็ยังมาอยู่น้ำกู แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ พ่อของม่วง
อัน ป้าป๋ององค์หญิงเด้ที่เราจะได้มีพลัง
นี่เดอุ้งอิง
ไม่เดี๋ยวองค์หญิงก็
ป้าเต้นเหาะคือคือได้มาหมุนอยู่น้ำมูนี่แสดงว่าสถานที่แคบเติบดิตรงไปพี่แหม่ โอ้กูยังบอกว่าตรงไปพี่นี่มาไปยังไง
เนี่ย ไม่รับปาก
ขยะทุกอย่างเอาทุกอย่างสัตว์
ไม่ใส่อ่ะ เอา
เอาเต้นคนอยากคืออยู่พี่ ไว้หมองแต่งหน้าเขาสิอยู่ใส่หือ
ต้นพ่ออยู่ไหนอ่ะ
อันนี้
น้ำเยอะพี่ก่อน
ยันข้างหลัง ป้าแสดงว่าแลบคูบเติบดิเนาะ
ถ้าตรงนี้แต่บ้านแต่ไม่อยู่
แม่สวัสดีค่ะอุ้ยห้องน้ำนี่จำได้
เคยมาเลยลูก
แม่เขาเคยมาไง
ไม่น่าจะอยู่นี่หรอก
สวัสดีครับพ่อ อุ้ยมาทางไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แทนให้เปียวนางน้ำแดง ให้เปียวนางน้ำมันบ่มีหมองนาง อย่ามายิ้มอย่ามาเจ้าอย่ามายิ้มให้เฮาใด อันเจ้าว่าอยาก อันเจ้าว่าอยากมาเสียตัวให้เฮาเจ้าอย่ามายิ้ม เปียว ไงขู่รู ขู่รูพี่น้อง
เขาอยากวันนี้เขาหูเรื่อง
คุณลูกคุณลูกคุณลู สวัสดีค่ะ แกงน้องใหม่จะแซ่บแท้คุณแม่สวัสดีค่ะ เต้นเขาใส่วะ เปียวของเราอยู่ไหนอ๋อ อีเจ ทางคุณหรือเปล่า คุณบ่ คนละหมู่บ้านเลยติดทางนี่ แซม
ไปแซม
บ่มีบ่มีบ่มีทางนี่ บ่แมน
พี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมาย
ค่ะ
พี่กำลังหาเต็นท์พี่
น้ำหาเต็นท์บ่ค่ะ
จ้า อุ้ยตรงนี้จำได้เลยเนี่ยสโครเคชั่นตรงเนี้ยน่ะ จำได้ดีเลยต้นสำสายไงนี่
น้ำหาเต็นท์ค่ะตอนนี้
ต้องหาเต็นท์โก้เต็นท์พี่อยู่ใส่
อีโกเป็นเอ๋อได้เนาะเต็ดแต่ละมือ
เอาไว้ในกลาง
เขาไม่ได้การอยู่ในกลุ่มหมดแล้ว
บอด
บ่
เอาแล้วกูอยู่ไสบัดนี้
สารา
ศาลาอยู่ตรงใด
สาราพักศพ
อีควาย
สาราของน้ำเมื่อกี้บอก
ตูคือบ่เห็นที่ตู
เข้าไปยังไปเบิ้งไหม
ฮะ
นี่มองนางอยู่
เออเออไปไปเบิ่งก่อน
ได้ไป
บ่เดี๋ยวไปเขาว่าเขาเฮ็ดให้แล้วไปเบิ่งก่อน เออน่าจะตรงนั้นล่ะ ไปหาหม้องนั่ง โอ๊ย คุณแม่กินข้าวไปค่ะ เอาพญายโจขึ้นนางค่อยใช่ไหม เอาคือยังเขาปีนภูเถอะ
บ่หยังคือบ่นั่งหม้องนั้น
อีเปียวกูเห็นแล้วเปียวอยู่หม้องอีแทนนี่หลีวะ
ลังอยู่ไหนอ่ะ
อีทวนก็บ่ควักกูดิสูว่าพี่เปาเต้นพี่เปาอยู่นี่ เออก็บ่ควักกู นี่
นั่งของไม่เลยว่าเว้ยนั่งนี่
ไปนั่งใส่กับนั่งเถอะเอามันเปลี่ยนรังให้ฉันแล้วตอนนี้ นี่ไงก็มีรังใหม่แล้วไงโอ้ทุกคนเปลี่ยนรังแล้วนะจ๊ะที่รักนี่ค่ะ พอถุงยางนะไหมปะไรไม่หนีนะ โอ้ยวันนี้คืนอยู่หน้าห้องน้ำเลยเหรอ จริงเหรอ
เลิกไฟรถ อ๋อใช้ไฟ ยังขึ้นไม่ต้น อ๋อ
พีท นั่งอยู่ตรงไหนอะพีทนั่งตรงไหน ฮะ เอามากันยากจังซั่นล่ะ
ไปแจ้งนั่นล่ะ
วันนี้คือวางของเรี่ยราดแม่ทุกคนคือแบบส่วนรวม
จะได้นอนแล้วจะนอนยังไงอ่ะวันเนี้ย
เออนอนไม่ได้ก็ต้องนอนเดี๋ยวเปียว วิขอ ไม่หายบ้างเนาะของอย่างเงี้ย
ก็แต่เงินสิ
เอาถือไว้กับกล้องถือไว้ก่อน
เอมิกา อาบแล้วเดี๋ยวน้ำคือจะท่านได้อาบเนี่ย หนาคือท่านได้อาบ หยุดมองหยุดมองก่อน ไม่ได้ น้อง
บัลลังก์ต่างทองฉันไปไหน
ที่อยู่เรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
บัลลังก์ต่างทองฉันไปไหนหรอ
อะไรอ่ะ
บัลลังก์ต่างทอง
เอาไม่เอาเก้าอี้มานั่งดีกว่าไหม
ก็นั่นแหละก็บัลลังก์ต่างทอง
เอาเก้าอี้เดี๋ยวไปบอกเจเอามาเก้าอี้
ก็ต้องนั่งเก้าอี้เพราะว่า
เข้านาน
อะไร เก้าอี้ไง
เก้าอี้
ใครห้ามไม่ให้นั่ง
ใครไม่นั่งไหนซีมาเคลียร์ซี
นั่งได้
สองอันเด้อสาว
ถ้าไม่นั่งนี่จะนั่งแทนนะ นั่งเธออะ
ไว้ มาไปตีไกล
สวัสดีค่ะโอ๊ยอะไรเนี่ยช่องไหนเนี่ยทำไมเยอะแยะจังเลย
ยืนก็สาวคนนี้
ให้ทายน้ำไงค่ะ
เขาออกไปห้างไหนเนี่ยหนางานแล้วกินอยู่ใส่เอาไปทาง
นี่ก็ได้
โอเคไป ไปละเปียวไปละ แต่ว่าเขาจอดไปหันเลือดละสุดเหรอเนาะ
ไหน
จอดรถแบบหมอกกี้ละ
เออเงี้ยนะ
ดาราซ่องข่อยพี่น้องซ่องว่าเป็นช่องนี่ซ่อง
ต้องแก้ป่ะ
ซ่องเจ๊เป่า มีเปียวเป็นเด็ก
เจ้าเจ้าเป็นดาราช่องไปกัน
ฮาเลม
ทำไมเจ้าเป็นดาราช่องไป
เออ เปลี่ยนกันเป็นดาราช่องเขา
เรื่องมันสองคนไง
เรื่องกันซอยดันกันแต่ดันปานนี้กันบ่มีผู้ใดมา ต่ออยู่เนาะ
แต่มีผลอยู่แต่อยู่
แต่บ่
อุ้ย เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี พลังเงียบแบบมาเม้นเต็มเลย
ก็ เอฟ ซี พลังเงียบไง
เอฟ ซี พลังเงียบแบบว่า รอผู้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมาก
โรงกลึงค่ะน้องเปียวเหมาะสำหรับโรงกลึงค่ะนี่ค่ะ ทางไปโรงกลึงค่ะ เดี๋ยวจะฝ่าจะฝ่า คือท้ายรูปให้ บ่เห็นบ่เห็นงองูบ่เห็นงองูเออ เออ ไปจ้าแล้วกูหยิบเจอกูเลย ว้ายเปียวเอ้ยมันกับเบิ้งแน่ถอเออ
มันกับยางต่อสายไฟให้นี่เจ็บเลย
เออ
เอาเขาเจ้าเนื้อย่างปะนี่ฟังนี่
อุ้ย ร้านอะไรอ่ะ
เนื้อย่างปะนี่
น่าจะเป็นร้านโรงกลึง
หอมอยู่แล้วนี่
ร้านเหล้า ทางพี่ทางพี่ นี่ร้านทุกอย่างยี่สิบ
มีอะไรน่าซื้อวะพี่ ซื้อกระดาษเส้นหนักมั้ง
ก่อนอื่นดูรถก่อนจ้าจ้าที่รัก มันจะโดนตำ
ซื้อเนื้อเส้นหนักกระดาษเตรียมนั่น
บอกว่าเขาบอกกดซื้อนะ
ทางสั่งไอ้นี่เปล่า
ไปผุ่นก่อน เอาพี่หน่อยคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับอยากซื้อของก่อน